ครับมาอยู่กับช่องไพศาลนครน้ำซิ่งเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะกินข้าวเราจะเอาอีกเที่ยวหรือเปล่า มันก็ใกล้แล้วครับ 5:30แล้วครับ
ไปเที่ยวนึง
ก่อนที่เราจะพักกินข้าวเที่ยงครับเราต้องวิ่งไปเอาดินอีกครับ รถเครนมาเก็บงานวันนี้ เพราะว่า บุญมี 4,000 เที่ยวอ่ะ
อืม
10 100 รถแถม5 รถ มันได้ราคาถูกด้วยเขาก็เลยมา ก็มันหลายเที่ยวเนาะ
โอ้กีฬาบอลสดๆได้
แต่ทนเลย
ทน
เอาไอ้ป๋ามาแต่ใส วันนี้เขามาเก็บงาน
เก็บอีกเยอะถ้าจะจับจริงอ่ะมุมนี้ต้องขึ้นอีกนู่นอย่างน้อย1.50
อืม
เมตรอ่ะมุมนี้มุมหนึ่ง
อ๋อ อืม
1.50 เมตรเกือบ2 เมตรตรงนี้
อืม
เพื่อจะจับระดับไปหาลาดยาง
อืม
แล้วมันจะได้ระดับน้ำอันนี้มันยัง slope เอียงมาอยู่ดี
อืม
เอียงตามผิวโลก
បើថាទៅចាក់ខាងញនួន បើចង់ទៅចាក់ต้องไปเจรจาในกีเอากิโลรถไทยมาดัน นั่น
เราแบ่ง
อ่า ไปចាក់กี นั่นก็เอาคางอีกดันเวลาหน่อย
150ชมกัน
น้อย แต่ถ้าต้องการ
เองก็ซับ90ไปได้เลย
นี่นะ
วันติดต่อวันก็เอา10 บาท
อืม
ดันก็30แมคโครก็30ในหน้าก็10 รถดำก็90งานตรงนี้น่าจะวิ่ง2
อืม
วันคนเดียวเอาให้มันได้วันละ15 เที่ยว
อืม
15 เที่ยวถ้าได้วันละ15 เที่ยวหักค่าน้ำมันแล้วก็เหลือวันละพัน ก็ยังดี ไม่ต้องรอคิวใคร
ใช่ เท่สบายสบาย ต้องซีเรียสกับงานแบบนี้ งานแบบนี้อยากเจอแบบแต่ละบ้านแต่ละบ้านเลยเนาะ ไม่ต้องไปรอคิวรถคนอื่นเออ
แต่เราก็ต้องเลือกด้วยว่าเรามั่นใจกับคนนี้เขาจะจ่ายตังค์เรา
อ่า อ่า
<laughs> แต่พวกเขาตระกูลเขาเงินเขาเหลืออยู่แล้ว
อืม
อันนี้เบสมันสั่งตามเงินว่ามีเงินมันได้แค่30 เที่ยว
อ่า
เราก็มั่นใจแล้ว
อ่า
แต่ถ้าเงินผมออกผมเอาอาจจะถึง100 เที่ยวก็ได้เอาไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดโครงการแล้วก็จนกว่าจะเต็ม
อืม อืม
โครงการเขาจะเปิดลานมันลานรับซื้อมัน
นะ
ถ้าเบสเปิดตรงนั้น เขตฝั่งนู้นได้หมดเลยนะเขาไม่ข้ามลาดยางมานี่หรอ
นะ อ๋อ
อันนี้แค่โครงการเขาอะนะที่ดินตอนนี้เขาได้ แทงดินมันแต่หน้างานเลยมาถึงก็ไม่ต้องไปแทงที่หน้างานไอ้ที่ ไมโครขุดนะไปแทง
อืม
ตรงที่เราลงดินเลย
อืม
บางคันจะมองว่าเราวิ่งเอาอย่างเดียวไม่ยอมแทงดินเขาแทงมาแต่ที่ลงดินแล้ว ลุกล้างรถตั้งแต่ตี 5:30มาเจอจมครั้งเดียวไอ้ที่ล้างมาเกือบ2
มันเจอช่วงครั้งเดียว
ชั่วโมง
อืม
ไม่มีผลอะไรแต่ยังเหลือว่าคัสซีดำอยู่ แต่เลี้ยงรถแล้วมาสีบายพรึกเลี้ยงรถต้นไงพอดีเลย1:37รีบออกจากบ้านเลย
อืม
ไม่เห็นคันสีชมพูแล้ว วันนี้ เห็นไหม
ฮะ
เห็นคันสีชมพูไหม
นี่ ในระหว่างที่เราเสียเกิดมาครับ เรามาเก็บภาพ บรรยากาศ หน้างาน ก่อนพักเที่ยงครับ มาดูรถ ฮีโน่ ซีรีส์500คันนี้นะครับ ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่า ไม่ค่อยรู้จัก ชื่อ รถ มากสักเท่าไหร่ วันนี้ยังไม่มีช่องยูทูบเบอร์ มาถ่ายทำครับ ก็มีก็แค่ช่องผมเดียวช่องผมช่องเดียว นะครับหรืออาจจะอยู่ที่อื่นก็ไม่แน่ นะครับอยู่ฝั่งโน้นหรือเปล่า ครับ ที่กำลังถือร่มเดินถ่ายอยู่ครับน่าจะใช่ เดินถือร่มเดินถ่ายอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ไม่รู้เป็นช่องไหนครับ มาดูคันนี้ครับขึ้นบ่อลั่นๆนะครับ คันนี้ครับ ทีมงานพรรุ่งเรืองไม่ค่อยมีท่อลั่นนะครับมีเป็นบางคันนะ ส่วนมาก เขาจะเน้นเสียงเบาครับ ออกตัวแล้วครับ ไมโครจัดให้เต็มกล่องครับ เปิดไฟแบบไม่เสียเที่ยว ครับ มาดูคันสีชมพูคันนี้ครับ คันที่มาใหม่ได้3 วันกับวันนี้หรือเปล่าหรือว่า2 วันไม่แน่ใจ จำวันไม่ได้ครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะถึงคิวเสียเกิดครับ คุณปูครับคุณปูจะขึ้นไหวไหมครับ <laughs> คุณปูยิ้มแฉ่งเลยครับ คุณปูยิ้มแฉ่งเลยครับวันนี้ครับ แค่อยากออกกล้องครับไปอย่างนั้น คุณปูตั้งลำแล้วครับ คุณปูใส่อยากใส่เกียร์ผิดแล้วคุณปู เมื่อวาน <laughs> ใส่เกียร์ผิดวิ่งไหลมานี่เลย นะครับ คุณปูไปแบบเนิบๆครับไม่มีปัญหาอะไรครับ มาดูคันสีชมพูครับวิ่งขึ้นครับจะขึ้นไหวหรือไม่ครับน่าจะไหวครับไม่มีปัญหาครับ ก็ตั้งแต่มาไม่มีคันไหนมีปัญหาทั้งสิ้นครับ คงวิ่งได้ตลอดครับแมคโครก็จัดให้เต็มกล่องเหมือนเดิมครับ ไปออกตัวได้ ครับ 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 ถึงคันของเสียเกินแล้วครับ แสนบายรอแล้วครับ รถหล่อครับรถหล่อ มุมไหนดีวะเดี๋ยว มุมตรงนี้ดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขึ้นมาบนรถแล้วครับเราจะไปเทที่ปอยางครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ